ไปไหนก่อนเนี่ย ไปไหนก่อน
นี่นะ เป็นหนังสืออักษรบ้าง รูปวาดบ้าง
เป็นตัวหนังสือ แล้วก็รูปวาดเป็นตัวการ์ตูน
ค่ะ เป็นตัวหนังสือ <laughs> ใช่ค่ะ โอเคนะคะเดินต่อนะคะ เราไปนั่งรถกอล์ฟนะ
จะไปนั่งรถกอล์ฟเข้าไปที่สะพานกระจก
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งสะพานกระจกนะ
ตรงนี้ไงที่หยกบอกว่าบ้าน
อ๋อตัวบ้านแล้วก็มีผู้หญิงผู้ชาย
อ่าเป็นตัวหนังสือแบบนี้นะคะ ต้องมีบ้านด้วย อ่า ต้องมีบ้านด้วย แล้วก็มีคนอยู่คู่หนึ่งผู้หญิงผู้ชาย อันนี้คือว่าบ้าน อ่า บ้านนะคะ หนังสืออักษรของเขาตัวบ้าน
ไปดูครับผู้ชม ภูเขาหิมะมังกรหยกเห็นไหมฮะข้างหน้าที่เห็น เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยกกัน อ่าอันนี้เห็นข้างล่างก่อนเห็นไหมครับ
อันนี้นะคะก็คือระฆัง เวลาที่หมุนก็คือหมุนเลขคี่หรือว่าไม่หมุนเลขคู่นะคะ ถ้าจะหมุนก็คือหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าแบบนี้เลยนะคะระฆังที่เมื่อวันเราไปเห็นนะคะ เป็นระฆังที่ หนักๆไงหกสิบตัน เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่นะคะ หมุนครั้งหนึ่งก็คือถือว่าสวดบนครั้งหนึ่งเลยค่ะ
小心一点啊！
ตอนนี้มันมีลมพัดนั่งไม่นิ่งอ่ะ
注意安全啊！
ครับเดี๋ยว เรานั่งรถกอล์ฟ ไปที่สะพานกระจกกันนะครับ ของมณฑล ยูนาน เมือง เมืองอะไรนะ ลี่เจียง เมืองลี่เจียงครับ เดี๋ยวไปดูกัน เมื่อกี้เดินมาห้องเนย อากาศหนาวครับ ยังหนาวอยู่ เลขตัวเดียวตอนนี้อากาศเย็นมาก ต้องแพ็คหมดเลย แล้วก็ทุกคนครับ ต้องใส่ทั้งหมวกใส่ทั้งเสื้อกันหนาวครับไม่งั้นไม่ไหว
นั่งให้เต็มนะนั่งให้เต็ม
ถึงมีแดด
มิ้นนั่งคันคันที่สองเลยมิ้นนั่งเข้าไปเลย
ข้างนอกมีแดดนะครับ
เข้าไปเลย
เห็นว่ามีแดด แต่บอกได้เลยรอ หนาวมาก อืม
เองไม่มีนั่งเหรอ
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับ เดี๋ยวรอรถกอล์ฟออกก่อน
เต็มเต็ม
เดี๋ยวค่อยไปอ่ะเดี๋ยวค่อยดูต่อนะครับ เดี๋ยวรถกอล์ฟออกแล้วครับ ไป เออดูนู้นนะดูวิวดูวิวนู่นไปก่อน วิวภูเขาหิมะมังกรหยกต้องรอทางโล่งๆที่เห็น อ่า อ่ายอดเขา สวยมาก
没有啊。
กี่โมงเจอกันที่นี่ สองโมงครึ่งตอนนี้
ตอนนี้สองโมงครึ่งเหรอ
อืม
สี่สิบนาทีอะ
บ่ายสามสิบนาทีเจอกันที่ตรงนี้นะคะ แล้วหยกจะพาไปถึงที่สะพานกระจก บอกก่อนนะหยกไปได้แค่ห้าเมตรนะ
บ่ายสาม
อ่าสามโมงสิบนาทีเจอกันที่ตรงนี้นะคะบ่ายสามโมงสิบนาทีเวลาชิดนะคะเชิญเลยค่ะ
สามโมงสิบนาทีเจอกันครับ
เลยค่ะเดี๋ยวเราไปสะพานกระจกกันก่อนนะคะ ไปถ่ายสะพานกระจกกันก่อนนะจ๊ะ
วันนั้นมา
วัดนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมตุงปานะคะ อ่าก็ต้องบอกว่า เจ้าถิ่นของเขาอ่า
อ๋อวัดวัฒนธรรมตรงปา
ตุงปาค่ะ
ตุงปา
ค่ะตุงปา
อันนี้เป็นวัฒนธรรมตุงปานะครับของเมือง
อ่าชาวนาซีที่เชียงค่ะ
ลี่เจียง ใช่ ไปเดี๋ยวเราจะไปเดินดูสะพานกระจกกันครับดูที่จะเดินได้ไหม
อ่ามาเสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายนะซ้าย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 
เดินข้ามไปแล้วข้ามกลับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หมดแล้ว <laughs> อายกไปด้วยกัน
ไม่ไปค่ะ
น่ากลัวมากเลยเหรอ
ไม่หยกกลัวความสูง มันไม่น่ากลัวหรอก
อืม
สำหรับตักเชียมันไม่ไม่อะไรเลยอ่ะชิว
น่าจะเจียนะ
ๆอืม ไปถ่ายรูปเธอสวยมาก
ไปเดินไปดูสะพานกระจกกัน โอ้โหงามมาก
ถ้าเกิดเราจะถ่ายรูปสวยเราก็ต้องไม่บังกันนะคะ ถ่ายทีละท่านหรือถ่ายคนเดียวเลย นะคะ แล้วก็ จะได้ไม่ติดกันเนาะ
ตรงนี้นะคะเขามี ที่อะไรนะ ใส่รองเท้าอ่ะอ่ะถุงเท้าให้นะ
ถุถุงเท้า
เอาใส่ใส่รองเท้านะเชิญเลยค่ะ เข้าไปได้ค่ะ
ครับ ดูครับสะพานกระจกกัน สะพานกระจกต้องใส่ถุงเท้าเหมือนกันครับคน นะครับ โอ้โห เสียวเลย บอกเสียวแล้วคุณผู้ชม
พี่เดชเดินตรงกลางสิ
อ้าเสียว
มาค่ะตรงกลางเร็ว
มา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 
นี่นะคะหนึ่งสอง โอเคค่ะ มาเลยค่ะ
เห็นไหมครับผู้ชม สะพานกระจกสูงมาก น่ากลัวเลยอะ
เลยค่ะ เอากล้องมิ้นกล้องเดียวเลยกันเนาะจะได้จะได้จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ
นะครับแต่ละคนก็กลัวครับไม่กล้าข้าม มันเสียวจริงๆ
นี่มาจ้ะ
ยุบโยบนิดๆนะ
ใช่สิ มันยุบยุบเลยแหละ
นี่แบบนั่งค่ะนั่ง นั่งค่ะ
ไปตามไปยืนตรงนู้น เดี๋ยวไปถ่ายให้
โอเคท่านต่อไปเลยค่ะเอากล้องมิ้นกล้องเดียวเลยนะ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเฮียขอนั่งหน่อยค่ะจะได้เห็นวิวอ่า
ได้เห็นความลึก
โอเคหนึ่งสองสามสะพานเป็นของเราแล้วหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ดูจากกล้องไม่กลัวดูจากกล้องไม่กลัว อย่ามองมอง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆเลยจ้า
มันยวบยวบยวบเลยตรงกลาง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแบบนั่งบ้างจ้า นอนไปเลยก็ได้นะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง นั่งแบบนี้ค่ะนั่งแบบนี้
นั่งแบบนี้เหรออ่ะ จะได้ยาวใช่ไหม ได้ไหม เอ็นหน่อย
หนึ่งสอง หนึ่ง โอเคค่ะท่านต่อไปเชิญจ้า
ลองกระโดดดูเลยมันจะร่วง
เดี๋ยวหนูกระโดดให้
กระโดดตรงทางทำไมกระโดดตรงกระจกดีกว่า
อ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าไปเรื่อยเลยจ้า หนึ่งสองสาม นั่งค่ะ
อยู่ตรงขอบเนี่ย อยู่ตรงนู้น
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคค่ะท่านต่อไปเชิญจ้า
หนึ่งนอน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะผ่านดาราท่านต่อไปเชิญค่ะ
ครับคุณผู้ชมสะพานกระจก บอกได้เลย เนี่ยเมื่อกี้พี่ได้พี่เดชก็เดินครับเดินข้ามถนนเลยไหม อยู่ไปนู่น โอ้ยน่ากลัว กลัวจริงๆ น่ากลัว กลัวจริงๆครับเนี่ย พาเดินเลย ให้ทุกคนได้ดูเลย
给你自己来，你自己过来拿。
เห็นไหมครับ สะพานกระจกข้างล่างลึกมากอะ อืม อืม เห็นไหมครับผู้ชม
นี่
อื้อหือ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย
อ่านี่ครับพี่เดินไอ้ สวยมากสวยมาก นะคุณผู้ชมเนี่ย เดินเดินกลางสะพานเลยครับ
เดี๋ยว
ให้ดู ให้ดูข้างล่างมันลึกขนาดไหนน่ากลัว ใจไม่ถึงห้ามเดินนะ เดินไม่ได้เลยอะ นี่หลับตาได้มองข้างบนนะ ไม่ได้มองข้างล่าง มองข้างล่างนี่ขาเดินไม่ไปครับ ใจสั่น มองตรงวิบวิบวิบเลยอะ นี่เราก็จะเดินถึงปลายสะพานแล้ว นะครับ แต่บอกว่าจะไปไหว้วัด วัด
ถอดรองเท้า
วัดอะไรนะ แล้วทุกคนก็เริ่มลงกันแล้วครับ มันก็เป็นสะพานกระจกอีกสะพานหนึ่งอ่ะมา มันก็เป็นสะพานจก สะพานกระจกอีกสะพานหนึ่งครับ ที่เดินทดสอบ ความเสียวและทดสอบ ความกล้าและทดสอบใจกัน อะไรประมาณนี้ฮะ เพราะว่าหลาย ๆ ที่ก็ทำกัน แต่ก็ หลาย ๆ ที่นะครับ แม้แต่บ้านเราเองก็ทำกัน แล้วก็จะดูตรงนี้ว่าใครมันจะสร้างแล้ว น่ากลัวและหวาดเสียวได้เหมือนกันนะ เพราะว่า <laughs> ถ้าจะเดินสะพานกระจกนี่ต้องใจกล้า
บ้านเราสะพานยาวกว่าอีก
เกิน เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่งั้นเดินไม่ได้นะครับ เมื่อกี้เราถอดถุงเท้าแล้ว เดี๋ยวไปดูในวัดดีกว่าครับ อย่างบอกในวัดมา มาสักการะพระกัน นะ ก็ยังเห็นวิวอยู่ฮะเนี่ย ภูเขาหิมะมังกรหยกข้างบน พรุ่งนี้ได้ไปแน่
เออ
อันไหนพระวัดไหนครับ
ลงไปข้างล่าง
ข้างข้างข้างล่างใช่ไหม
นี่ไงทองทองไง
อ๋อ
นี่ไงไทยนี้กันมา
ไปไปไป นะครับ ตรงนี้มีวิวหลาย ๆ ที่เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันกัน นะครับ อันนี้หลักๆไฮไลท์ก็เป็นนี่ จะมีชามารีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เจอแน่ชามารีตัวจริง อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปป้าตาลกันครับ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่
ยาวแล้วนะคะ ใช่ อันนี้ได้ อันนี้ได้ position ภาพได้ สถานที่เราอยู่ตรงกลาง อ่ะสวยค่ะ เดี๋ยวเรา
นั่งข้างหลังข้างหลังก็ได้นะ เออแต่จริงๆไปนั่งข้างหลังก็ได้มันไปไปไป
二三四五六七八九十หกเจ็ดแปดเก้า